ก็จะพาแม่ เดินชมตลาดแป๊บหนึ่งนะครับว่าเป็นยังไง
ไปใส่รอง
เป็นไงแม่แต่งองค์ทรงเครื่องแล้วเป็นไง
ยังก่อน
แต่งองค์ทรงเครื่องแล้วเป็นไงบ้าง
เอ้าสิมาถามยังก็แม่ก็ต้องถามคนดูสิ ก็ต้องถามคนดูเพราะว่า มาจากเต็มตอนแม่โบแป้งคนกะวาเลยว่าทำไมแม่ทำแม่ทาเยอะจังเห็นไหมเวลามันออกมาก็เป็นอย่างนี้พวกนางงามพวกที่เขาประกวดนางงามเขาก็แบบนี้หมดนั่นแหละ
เออ
จะให้ผิวสดๆเนียนๆไม่ใช่นะคะเขาลงแป้งลง รองพื้นสิ่งที่ตัวชอบไงว่ามันเข้ากับผิวตัวเองไงเห็นไหมเดี๋ยวนี้แม่หอยก็ไม่ได้ดำนะมันขาวไปหมดเลยนะ
เออ
เพราะว่ามันอยู่ที่การทาไง
เออไม่ได้ดำนะทุกคน อุ้ยสวย
ใช่
แม่นางอัปสรา
มาไปอีสานใจเนาะ
เออ
คนเยอะแยะมากเลยนะคะ เอาเกงเดินได้ใส่ไม้แม่ไหม
ไม่ได้ใส่ไม่ได้เอา
ดูอะไรบ้างอ่ะ
ไม่ดู
อุ้ยแบบทุเรียน อันนี้ชมตลาดนะคะ
เออ
อันนี้ คนเยอะแยะมากเลย
เลือกกินน้ำลำไยอ่ะ
เอาอยากกินกับมาซื้อจ้ะ
กินไหม น้ำลำไยนะครับ
มื่อนี้แม่หอยที่กินน้ำลำไย
เออ
เอา แม่คือกาฟอนอยู่คนหลายๆ
น้ำลำไย สแกนจ่ายเหรอ
มีคนบอกว่า ไม่เหมือนแม่หอยคนเก่าเลย เขาไม่ชอบดูแบบนี้เขาชอบดูแม่หอย
ตำส้ม
เขาชอบดูแม่หอยเป็นคน ดำๆคนขี้เหร่ไง
อ๋อเหรอ
แต่ว่าก็ดีว่า ถ้าเรามีโอกาสเราก็อยากแต่งไว้ไงเพราะว่ามันโอกาสน้อยมากที่จะได้แต่งแบบนี้
อันนี้ของชุดแม่เองนะครับ
ของแม่เองชุดแม่เยอะแยะยังไม่เอามาก็มีอีกเยอะแยะ
หันหลังสิหันหลัง
มันเหลี่ยมบ่
เท่าไหร่ครับ 60นะ โอนไปแล้วนะครับ ไป เราก็พากันเดินดูของ
เห็นไหมน่ากลัวไหม
น่ารัก อ๋อเขามีคอนเสิร์ตตรงนี้ รถแห่รถแห่ เขามีรถแห่
ขอให้ดีนั่นแหละ
เดินไปหน้าเวทีก่อน
เอา
เนี่ยเดินไปตรงขอบพระคุณก่อน
ฮะ
เนี่ยเดินไปตรงนี้ ความเป็นแบบว่าความเป็นหอยร้อยชุดไง
เห็นไหมหน้าเวทีเราสวยนะเก่งไปดูหน้าเวที ของคนเจนนะคะ
เออมันสวยมาก
แม่หอยกลมกลืนกับสี อะไรสีแสงสีไหม
เออแสงสีสีละแสงเดี๋ยว